สวัสดีค่ะจ๊ะเอ๋โอ้ยอดอ้วนๆนะ เมื่อกี้เห็นไปแล้วนะ อากาศวันนี้ดีไงพวกก็เลยเอาตะกร้าผ้ามานั่งพับผ้าหลังบ้านซะเลย แล้วก็ ดู YouTube ไปด้วยนี่นะคะ ลมพัดมา แล้วไอ้เจ้าตัวที่มิสเตอร์เขาซื้อมาไอ้ mobile ตัวเนี้ย มันก็ดัง เกรงกรุงเกรงกรุงเกรงฟังเพลินเลยอ่ะ แล้วก็เสียงนก จิบจับจิบจับตลอดเวลาแล้วก็ตรงตรงไหนวะเดี๋ยวต้นไม้อยู่ไหน ได้ยินไหมกุ้งเก้งกุ้งเก้งแล้วก็ตรงนี้นะ มือไว้ตรงไหนวะอ่ะนี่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 บ้านนกตรงเนี้ยตรงเนี้ย เออ พวกก็ มีอาหารใส่เอาไว้ นกเขาก็บินมากินแล้วเขาก็ทำเสียงแก๊บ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 อันนี้ไม่ใช่เสียงนกนะเสียงกาเสียงเป็ด เพลินอ่ะเพลินลมพัด ก็นั่งเล่นสักพักหนึ่งพอร้อนปุ๊บก็จะย้ายเข้าบ้านนี่ไงมาแล้วเห็นไหมนะ บนกิ่งไม้นกสีแดง ไปซะแล้วคาร์ดินัลนะคะ นี่ในเงาในกระจกเห็นไหม ไม่เห็นนะ พับผ้า แม่บ้าน ซักแล้วปั่นแห้งแล้วก็เอามานั่ง เล่นหลังบ้าน เดี๋ยวบ่ายๆก็ออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้ล่ะโอ้โหอ้วนไหมอ้วน <laughs> ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ